สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัชดาชัยมี วันนี้จะได้มานำเสนอหลักการบริหารงานของโรงเรียนบ้านเชียงดาว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสาม ซึ่งมีการบริหารงานโดยใช้นวัตกรรมการบริหารบ้านเชียงดาวโมเดล และนี่ก็คือนวัตกรรมการบริหารงานของโรงเรียนบ้านเชียงดาว ด้านหลักการบริหาร รู้ คิด ทำ นำเสนอ รู้ คือการมีความรู้ในด้านต่างๆ คิด คือการคิดอย่างเป็นระบบ ทำ ลงมือปฏิบัติตามแผน ทบทวน ตรวจสอบ วัดและประเมินผล สุดท้ายคือการนำเสนอ การรายงานผลในรูปแบบต่างๆ ด้านหลักการทำงานของครูและบุคลากรโรงเรียนบ้านเชียงดาวเต็มที่ เต็มเวลา และเต็มความสามารถ เต็มที่คืออุทิศตน ทุ่มเท ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเต็มใจ เต็มเวลาคืออุทิศเวลาปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มเวลาราชการ และเต็มความสามารถคือการอุทิศความรู้ ความสามารถประสบการณ์ลงสู่การปฏิบัติหน้าที่ จากการใช้นวัตกรรมการบริหารงานบ้านเชียงดาวโมเดล เพื่อมุ่งหวังให้ผู้เรียนเกิดคุณภาพตามทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นก็คือ สาม อาร์ และ แปด ซี ซึ่งเป้าหมายหลักของการพัฒนาโรงเรียนบ้านเชียงดาว นั่นได้แก่ สี่ คิว เอส หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ สอง ห้องเรียนคุณภาพ สาม ครูคุณภาพ และ สี่ นักเรียนคุณภาพ คิว หนึ่ง Quality School โรงเรียนคุณภาพ คือการมีนวัตกรรมการบริหาร มีหลักสูตรฐานสมรรถนะ มีระบบเพิ่มคุณภาพผู้เรียน และมีนวัตกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน คิว สอง Quality Classroom ห้องเรียนคุณภาพ คือการจัดห้องเรียนให้มีคุณภาพตามเกณฑ์ห้องเรียนคุณภาพของสพฐ และมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนภายในชั้นเรียน คิว สาม Quality Teacher ครูคุณภาพ ครูและบุคลากรทางการศึกษามีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีการจัดการเรียนการสอนโดยใช้นวัตกรรมเป็นของตนเอง ส่งเสริมให้ผู้เรียนเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติ และมีชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี มีการวัดผลและประเมินผลที่ตรงตามสภาพจริงของผู้เรียน คิว สี่ Quality Student นักเรียนคุณภาพ นักเรียนมีคุณภาพและมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นก็คือ สาม อาร์ และ แปด ซี และนี่ก็คือนวัตกรรมการบริหารงานของโรงเรียนบ้านเชียงดาว